นะนี่มันสัตว์อสูรจิตระดับสี่น่าสะพรึงกลัวอะไรขนาดนี้กัน พวกเราถอยเร็ว ถอยไปให้ไกล และทันใดนั้นเจ้าสัตว์อสูรตัวนี้มันก็ได้คำรามออกมา สัตว์อสูรก่อกำเนิดระดับสี่อสูรวายุอัศนี เอาล่ะทุกคนอย่าได้ลดละโจมตีมันเข้าไป ดูเหมือนว่าจะมีเพียงศาสตราวุธก่อกำเนิดระดับทมิฬขั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถสร้างความเสียหายแก่อสูรวายุอัศนีได้ ศาสตราก่อกำเนิดทมิฬระดับสูงทวนอสูรสังหาร และทันใดนั้นเจ้าสัตว์อสูรระดับสี่ก็ได้คำรามออกมา เฮ้ นี่ทุกคนเอาละโจมตีไปพร้อมกันกับข้านะ รับนี่ไปซะเจ้าสัตว์อสูรชั้นต่ำ โคลนนั่นดูเหมือนว่าจะเป็นโคลนหนักลึกลับนะนั่น เยี่ยมมากดูเหมือนว่าสัตว์อสูรวายุอัศนีจะถูกสะกดไว้ได้แล้ว โคลนหนักลึกลับเป็นสมบัติก่อกำเนิดชนิดหนึ่งที่หาได้ยาก และมันเป็นของใช้เพียงครั้งเดียวแล้วทิ้ง เมื่อผู้ใดสัมผัสถูกมันจะรู้สึกราวกับถูกภูเขาทั้งลูกกดทับเอาไว้ เป็นไปได้สูงว่าพวกเขาจะสามารถจับสัตว์อสูรวายุอัศนีได้สำเร็จ เอาละทุกคนไปโจมตีมันพร้อมกันเลย พวกเขาเหล่านั้นพุ่งเข้าใส่อย่างระมัดระวังและไม่เข้าใกล้สัตว์อสูรนั่นจนเกินไป และระดมปล่อยวิชาก่อกำเนิดใส่สัตว์อสูรอย่างต่อเนื่อง และพวกเขากระหน่ำโจมตีสัตว์อสูรวายุอัศนีอย่างไม่หยุดยั้ง อสูรวายุอัศนีโกรธเกรี้ยวอย่างหนัก วายุและอัศนีแผ่พุ่งออกมาจากร่างกายของมันอย่างบ้าคลั่ง มันพุ่งเข้าใส่เหล่าอัจฉริยะพวกนั้น อย่างไรก็ตามด้วยอานุภาพของคนหนักลึกลับที่หน่วงมันเอาไว้ พวกเขาจึงสามารถหลบหลีกได้อย่างง่ายดาย ขณะที่อาสูรวายุอัศนีกำลังเสียสมาธิเพราะการระดมโจมตี เสี่ยวเทียนเสวียนก็ฉวยโอกาสโจมตีจากด้านหลัง ทวนอสูรอัคคีฉีกกระชากบาดแผลฉกรรจ์และนองเลือดบนร่างกายอันแข็งแกร่งของสัตว์อสูรตนนั้น ไอ้เจ้าเสี่ยวเทียนเสวียนนี่เป็นคู่ต่อสู้ที่มีฝีมือจริงๆ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีและมีจำนวนที่มากกว่า ข้าเกรงว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสังหารสัตว์อสูรระดับสี่ลงได้ โคลนหนักลึกลับที่เคยสะกดอสูรวายุอัศนีไว้ได้ถูกทำลายไปจนหมดสิ้นแล้ว และร่วงหล่นลงราวกับเศษดินในตอนนี้ ไอ้เจ้าสัตว์อสูรนี่ทำไมมันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้กัน และทันใดนั้นไอ้เจ้าอสูรวายุอัศนีก็ได้ปล่อยพลังของมันออกมา วายุและอัศนีโหมกระหน่ำรอบกายของสัตว์อสูร ดวงตาของมันเอ่อล้นไปด้วยความดุร้าย ปราณก่อกำเนิดในร่างกายของมันพลันปั่นป่วนคลื่นรังสีอันน่าสะพรึงกลัวแผ่พุ่งออกมาอย่างมากมาย บัดซบเอ๋ยไอ้เจ้าสัตว์อสูรนี่มันกำลังจะใช้วิชาก่อกำเนิดระดับฟ้าขั้นต่ำ รีบถอยออกมาเร็ว มันคือวิชาก่อกำเนิดระดับฟ้าขั้นต่ำ ทำไมมันถึงไม่ได้ผลกัน นี่นะหรือคือพลังของวิชาก่อกำเนิดระดับฟ้าขั้นต่ำช่างน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่งเลย ให้ตายเถอะการที่จะจับเจ้าสัตว์อสูรก่อกำเนิดระดับสี่นี่มันต้องจ่ายราคาที่แพงมหาศาลจริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรในตอนนี้ ช่างเป็นพลังทำลายล้างที่รุนแรงเกินต้านอะไรเช่นนี้ วิชาก่อกำเนิดทมิฬระดับสูงยังเทียบไม่ได้เลยสักนิด ทุกอย่างมันจะคุ้มค่าตราบใดที่เราสามารถฆ่าสัตว์ร้ายตัวนี้และแย่งชิงวิชากำเนิดสวรรค์ระดับต่ำของมันมาได้ และทันใดนั้นแผ่นหยกถูกโยนลงสู่พื้นก่อนที่หนามแหลมนับไม่ถ้วนจะพุ่งออกมาจากพื้นดิน ก่อร่างเป็นคุกหนามเพื่อกักขังสัตว์อสูรสายลมและสายฟ้าเอาไว้ ทุกคนเอาละได้เวลาไปฆ่ามันเลย เขาได้นำเหล่าอัจฉริยะที่เหลืออยู่เข้าโจมตีจุดอ่อนของมัน ในครั้งนี้เขาจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าถึงเวลาที่ข้าจะต้องปรากฏตัวแล้ว และทันใดนั้นดูเหมือนว่าโจหยวนจะโยนก้อนหินอะไรบางอย่างเข้าไป และทันใดนั้นวงเวทก็ได้แตกสลายออก บัดซบเอ๋ยคุกหนามพังลงได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ได้ยังไงกัน พวกเราทุกคนจงร่วมมือกันโจมตีมันเดี๋ยวนี้เลย มันนะใกล้จะตายแล้ว อสูรวายุและอัศนีบาทหนีจากการล้อมรอบของพวกเขาออกไปได้ ไปหยุดมันไว้เดี๋ยวนี้เราจะปล่อยให้มันหนีไปไม่ได้ ไอ้พวกโง่เง่าเอ๋ยตามมันไปสิ หืมแม้ว่าพวกเราจะฆ่ามันได้คนที่จะได้ประโยชน์คนแรกก็คือเจ้าไม่ใช่หรอ ทำไมพวกเราต้องเสียสละตัวเองเพื่อผลประโยชน์ของเจ้าด้วยกันล่ะ บ้าเอ๋ยทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมดแล้ว ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้กัน และภาพก็ได้ตัดมาที่โจหยวน เขาได้ตามสัตว์อสูรขึ้นมาถึงยอดเขาและเห็นสัตว์ร้ายขนาดยักษ์นั้นนอนอยู่ข้างทะเลสาบ ในที่สุดข้าก็เจอเจ้าแล้ว วันนี้ข้าจะเอาเคล็ดวิชาก่อกำเนิดระดับสวรรค์ขั้นต่ำไป หืมเจ้ายังจะดิ้นรนจนถึงเฮือกสุดท้ายอยู่อีกอย่างนั้นหรอ ยอมแพ้ไปซะเถอะ หืมนี่คิดจะหนีอย่างนั้นหรอ มันสายเกินไปแล้ว ผู้กันเทียนหยวนพันธการ ฝ่ามือศิลามังกร ทลายสวรรค์ สมกับเป็นสัตว์อสูรระดับสี่จริงๆ พลังปราณของมันเหนือกว่าสัตว์อสูรตัวอื่นๆเป็นอย่างมาก พลังปราณสีขาวยังคงเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดมันก็ก่อตัวเป็นลูกปัดปราณสีขาว ภายในลูกปัดปราณเหมือนจะบรรจุทะเลเมฆหมอกเอาไว้ภายใน และภายในลูกปัดนั้นมันงดงามเป็นอย่างมาก หากข้าสามารถดูดซับลูกปัดนี้ได้ทั้งหมดแล้วล่ะก็ข้ารู้สึกเหมือนว่าข้าจะสามารถทะลวงเข้าสู่ขั้นสวรรค์ได้เลย หืมอะไรบางอย่างกำลังออกมาแล้ว วายุและอัศนีอันยิ่งใหญ่อย่างนั้นหรอ เป็นไปตามที่คาดคิดไว้เลย วิชาก่อกำเนิดระดับสวรรค์ขั้นต่ำถูกบันทึกไว้ในหยกจริงๆด้วย วิชาบ่มเพาะไม่สามารถถูกดึงออกมาได้ เพราะมันเป็นไอเทมใช้ครั้งเดียว เมื่อใช้แล้วหยกก็จะแตกสลายจนไร้ค่า ในที่สุดข้าก็ได้มันมา หืม ดูเหมือนว่าเจ้าก็คือต้นเหตุของทุกอย่างสินะ ไม่อยากจะเชื่อเลย พวกมันไล่ตามอสูรมาถึงที่นี่ได้อย่างไง ส่งของที่อยู่ในมือของเจ้ามาซะ เจ้าไม่คู่ควรที่จะเก็บของสิ่งเหล่านั้นไว้ อ๋อ หมายถึงเจ้านี่สินะ โอ้ ดูสิ ข้ากินมันเข้าไปแล้ว แบบนี้ข้าก็จะได้ริมรสของมันแล้วใช่ไหม เอ้ย แก ไอ้โจหยวน ข้าจะฆ่าแกซะ และทันใดนั้นโจหยวนก็ได้สเต็ปถอยหลังออกไป แล้วไว้เจอกันใหม่นะ เสี่ยวเทียนเสวียน เราค่อยสะสางหนี้แค้นกันทีหลัง เมื่อข้าถึงขั้นสวรรค์แล้วข้าจะมาสะสางมันกับเจ้าอย่างแน่นอน ทะเลสาบแห่งนี้มีอุโมงค์เยอะมากเกินไป เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเขาจะหนีไปทางไหน โจหยวนเมื่อข้าเจอเจ้าอีกครั้ง ข้าจะทำให้เจ้าร้องขอความตาย มันไปได้ไม่ไกลหรอก ค้นหาทุกซอกทุกมุมของที่นี่ซะ น่าจะได้เวลาทะลวงผ่านสู่ระดับประตูสวรรค์แล้ว ข้าได้สลักอักขระก่อกำเนิดไว้หลายแห่งในถ้ำนี้ ซึ่งจะช่วยปกปิดปราณก่อกำเนิดจากภัยพิบัติของการทะลวงขั้นได้ สิ่งเหล่านี้น่าจะเพียงพอที่จะรองรับความปลอดภัยของข้าในตอนนี้ได้แล้ว ไอสารเลวนั้น นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าถูกลูบคมโดยไอเด็กเมื่อวานซืนขั้นบำรุงปราณ ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอก มันซ่อนตัวได้ไม่นานนักหรอก ในเมื่อมันกล้าขโมยของของข้า ข้าจะทำให้มันไม่มีวันสงบสุข ข้าต้องการออกประกาศจับผู้ใดก็ตามที่ฆ่าโจหยวนได้จะได้รางวัลสามล้านผลึกก้อนก่อกำเนิด ขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันนั้น พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติบนท้องฟ้า ลำแสงนับพันรวมตัวกันบนท้องฟ้าเหนือพวกเขา กลายเป็นศิลาจารึกขนาดมหึมา เอ๋ เจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ชื่อที่สลักอยู่บนศิลาจารึกศักดิ์สิทธิ์คือผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นหรอ ข้าเคยได้ยินจากท่านพ่อของข้า ท่านพ่อของข้าบอกว่ามีพื้นที่แห่งหนึ่งในอาณาเขตซากนักบุญ เรียกว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่นั่นคือที่ซ่อนของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรเขตแดนซากนักบุญ ตอนนี้ศิลาจารึกปรากฏขึ้นแล้ว เฉพาะผู้ที่ศิลาจารึกศักดิ์สิทธิ์เห็นว่ามีผลงานการต่อสู้ที่โดดเด่นจะมีสิทธิ์มีชื่ออยู่บนศิลาจารึกศักดิ์สิทธิ์นี้และสามารถเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ ดูเหมือนว่าพวกเราต้องหาคำตอบว่าอะไรคือผลงานการต่อสู้ที่โดดเด่น แต่ก่อนอื่นพวกเราต้องมุ่งความสนใจไปที่โจหยวนก่อน ผลงานการต่อสู้ที่โดดเด่นอย่างนั้นหรอ ข้าสงสัยว่าโจหยวนจะเป็นอย่างไรบ้าง หวังว่าเขาคงไม่ไปติดอยู่ที่ไหนสักแห่งหลังจากไปร่วงเกินใครเข้าหรอกนะ อ่า ดูเหมือนว่าข้าควรจะคิดเรื่องของตัวเองก่อนดีกว่า นี่เหตุใดทำไมเจ้าถึงมาหยุดข้าไว้กัน เจ้าไม่ชอบก่อเรื่องหรอกหรือ ตอนนี้ข้าได้สร้างปัญหาให้กับเจ้าแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วข้าอยากจะรู้ว่า ถ้าเอาชนะเจ้าได้จะนับเป็นผลงานการต่อสู้ที่โดดเด่นหรือเปล่า